วิจารณ์หนัก ป้ายโฆษณาคลินิกศัลยกรรม เขียนข้อความลดทอนคุณค่าเพศหญิง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่ง เผยแพร่ภาพป้ายโฆษณาของคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่ง ที่ทำให้สาวๆทั้งโซเชียลถึงกับวิจารณ์อย่างหนัก ว่าใช้ข้อความในการโฆษณาที่ลดทอนคุณค่าของเพศหญิง โดยข้อความที่ปรากฏอยู่ในป้ายโฆษณาระบุไว้ว่า สามีคุณจะกลับบ้านตรงเวลา เสริมหน้าอกโดยทีมศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และจากข้อความดังกล่าวก็ทำให้สาวๆไม่พอใจอย่างมาก ซึ่งหญิงสาวผู้ที่นำป้ายโฆษณานี้มาเผยแพร่ลงโซเชียล ได้ฝากข้อความไว้ว่า อยากถามว่าโฆษณาอันนี้ออกมาได้ยังไง การที่ผู้หญิงเสริมหน้าอกมันเป็นเรื่องความต้องการส่วนตัว ถ้าผู้หญิงจะเสริมหน้าอกก็เพื่อความมั่นใจของตัวเอง ทำเพื่อความสุขของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับเรื่องการตอบสนองความต้องการของผู้ชายเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้สาวๆในโลกออนไลน์ ออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับคลินิกศัลยกรรมดังกล่าวกันอย่างมากมายหลังจากนั้นทางคลินิกก็ได้ส่งข้อความส่วนตัวเพื่อขอโทษสาวชาวโซเชียลคนดังกล่าว และพร้อมรับทุกคำเสนอแนะ พร้อมทั้งจะดำเนินการถอดป้ายโฆษณาดังกล่าวโดยเร็วที่สุด